อ่ามาต่อกันกับเจ้า ที บี อี สามพัน วัตต์นะครับ หลังจากที่เราได้เปลี่ยน ไอ ซี นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูย้อนไปอยู่ เอ้ย <laughs> ย้อนไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาต่อกันที่หลังจากที่เปลี่ยน ไอ ซี นะครับ เบอร์ ห้าห้าห้า นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปรากฏว่ายังติดอีกปัญหาหนึ่งนะครับ พอดีว่า เอ่อป้อนไฟเข้าไปแล้วนะครับ ไฟ ห้า โวลต์ออกปกตินะครับ ไฟเลี้ยงบอร์ดทุกอย่างปกติ แต่สัญญาณไม่ออกนะครับ pure sine ไม่ออก สัญญาณที่ว่ามาขับ ไอ จี บี ที ก็ไม่ออกนะครับ ก็เลยมีอีกตัวหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ หัวใจหลักนะครับตัวนี้เป็น controller นะครับ เบอร์เอ่อน่าจะเป็น อี จี แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับเบอร์ที่ใช้กันทั่วไปนะครับ ที่เป็นบอร์ด pure sine ทั่วไปนะครับ เบอร์นี้นี่ครับ สุดท้ายก็เปลี่ยนเกือบทั้งแผงนะครับสำหรับบอร์ด control นะครับ น่าจะตัดสินใจเปลี่ยนบอร์ดเปลี่ยนยกบอร์ดตั้งแต่แรกก็จบนะครับ แต่ว่า เออมันเอ่อคือยังไงอ่ะผมได้เปลี่ยน ไอ ซี สองตัวนี้มาแล้ว ก็เลยจำเป็นต้องไล่เปลี่ยนนะครับ ไม่ได้ยกบอร์ดตั้งแต่แรกนะครับ พอดีว่าอันนี้เป็นบอร์ดเก่าของเอ่อเครื่องอื่นนะครับ แต่ละรุ่นเนาะ เปลี่ยนที่ว่าเปลี่ยนเป็น อี จี ศูนย์ศูนย์สอง ไปแล้วนะครับ ตัวนี้บอร์ดเดิมมัน เก็บไว้ดูเป็นอุทาหรณ์ประมาณนั้น หลังจากที่เราเปลี่ยน อี จี ศูนย์ศูนย์ เอ่อ อี จี เอส เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ อี จี แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ หลังจากที่เปลี่ยนเข้าไปแล้ว ทีนี้ผมจะมาวัดสัญญาณให้ดูนะครับ ผมจะป้อนสองแหล่งจ่ายนะครับ แหล่งจ่ายแรกก็คือป้อนเข้า C ตัวใหญ่ ก็คือ C สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ แหล่งจ่ายที่สอง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ป้อนเข้าเลี้ยงบอร์ด อ่า ทีนี้สาย scope จับที่ output ไว้เลยนะครับ ยี่สิบสี่ ป้อนเลี้ยงบอร์ดนะครับ อ่า ไป ยี่สิบสี่ นี่ มาแล้วครับ pure sine นะครับ ออกแล้วนะครับ pure sine นะครับ หลังจากที่ เราได้ไล่เปลี่ยน ไอ ซี แทบยกเครื่องนะครับ เครื่องนี้เนาะ ก็เสียเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็อะไรก็มีหมดนะครับ ทุกอย่าง อ่า ตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับ on ไฟต่ำเพื่อจะ test เอ่อ pure sine นะครับ ถ้าไฟต่ำผ่านนะครับ เราก็สามารถ test เต็มระบบได้เลย ก็คือป้อน สิบสอง โวลต์ ตัวนี้เป็นรุ่น สิบสอง โวลต์นะครับ ลืมบอก เราสามารถป้อน สิบสอง โวลต์เข้าตัวนี้เพื่อ test เต็มระบบได้เลยนะครับ หลังจากที่เรา test ไฟต่ำผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ test เต็มระบบได้ อ่า เครื่องนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็น่าจะจบได้แล้วนะครับ เครื่องนี้เนาะ นี่สรุปก็คือว่าเปลี่ยน ไอ ซี แทบทุกตัวเลยทั้งบอร์ดนะครับ แต่ไม่ได้ยกบอร์ดนะครับ ผมเอ่อถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ผมจะไม่เปลี่ยนบอร์ดเนาะเพราะว่าบอร์ดเดิมนี่มันยังไงมันก็ย่อมโอเคกว่า เพราะว่าติดมาจากโรงงานนะครับ ถ้าเปลี่ยนไป modify ดัดแปลงใช้ตัวอื่นมันก็อาจจะใช้ได้ไม่เต็มที่หรือว่าไม่สมบูรณ์แบบอะไรประมาณนั้นนะครับ จบนะครับสำหรับตัวนี้ ที บี อี สามพัน วัตต์ สิบสอง โวลต์อ่าโหดมาก สิบสอง โวลต์ สามพัน วัตต์ กระแสนี่โอ้โหกระจุยกระจายนะครับ ควรที่จะใช้สายไฟเส้นใหญ่นะครับ ใครใช้ สิบสอง โวลต์ สามพัน วัตต์ เนาะเพราะว่าดึงกระแสนี่ได้ สามพัน วัตต์นี่ต้องดึงกระแส ร้อย สองร้อย แอมป์นะครับ ต้องมีสายที่รองรับ สองร้อย แอมป์ถึงจะดึง สามพัน วัตต์ได้ขนาดนั้นนะครับอ่า ก็ไม่มีอะไรละเครื่องนี้ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ